สวัสดีค่ะ ขณะนี้กำลังจะเดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์ สวัสดีค่ะ ขณะนี้กำลังจะเดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์ในการอบรมนะคะ เอ ไอ for Educator ค่ะ นี่เราจะมาดูกันนะคะว่านี่จะได้อะไรไอเดียใหม่ๆมาแชร์ทุกคนกันบ้าง
นี่เป็นการกลับมาสิงคโปร์ครั้งแรกนะคะ หลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการเดินทางมาสิงคโปร์เนี่ยเราใช้เวลาไม่มากค่ะ แค่สองชั่วโมงนิดๆ แต่ว่าเราได้มาทานอาหารอร่อยๆ เจอคนน่ารักน่ารักนะคะ แล้วที่สำคัญคือได้สูดอากาศบริสุทธิ์ของสิงคโปร์ค่ะ คือแค่ได้เห็นน่านน้ำของสิงคโปร์นะคะ จากบนเครื่องบินเราก็ดีใจแล้ว นี่เราก็เข้าเขตแล้วนะคะ อ้าวเพลงมา Singapura Oh Singapura Saya harap datang lagi ห้าปีหลังจากที่ไม่ได้มาสิงคโปร์หลายๆอย่างก็เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไซต์งานก่อสร้างที่เยอะขึ้นนะคะ
เช็คอินแล้วนะ คือโรงแรมที่เรามาพักนะคะ Right here. Push it up. There we go. Hi, hi. I'm gonna be here for สี่คืนนะคะ หาอะไรทานก่อนนะคะ ตุนไว้ก่อนนะ เพราะว่าเขาให้น้ำเราแค่ขวดเดียวเอง เราก็ต้องมีอะไรไว้รองท้องนิดนึงเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหิวเกินไปนะคะ ก็เลยมาเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ฝั่งตรงข้าม มีอะไรเว้ย ซูชิลดราคา ทุเรียนคนหมูกรอบสิงคโปร์กับผักสดนะคะ รสชาติเป็นยังไง คำแรกติดใจ คำต่อไปตัดไต
วันแรกของการอบรมนะคะ เราก็นั่งรถบัสค่ะมาที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์นะคะ บรรยากาศร่มรื่นสดใสมากๆเลยนะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตึกอาคารนี้แหละค่ะที่เราจะมาทำการอบรมกันนะคะสำหรับ National University of Singapore นะคะ ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งในเอเชียเลยค่ะ มีหลากหลายสาขาวิชาด้วยกัน แต่ต้องบอกก่อนว่าโซนที่เรามาเรียนเนี่ยเป็นโซนของการจัดอีเวนต์นะคะ ก็จะมีทั้งห้องประชุมเล็กห้องประชุมใหญ่หอประชุมนะคะ เดินเข้ามาก็จะมีป้ายต้อนรับแบบสวยๆนะคะ นอกเหนือจากย้วยแล้วก็ยังมีอาจารย์ท่านอื่นๆนะคะ จากประเทศไทยที่มาร่วมงานนี้ด้วยค่ะ ถือว่าเป็น connection ดีๆนะคะ ที่เราได้จากอาจารย์ชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยค่ะ สำหรับเนื้อหาการอบรมก็จะเป็นเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับ เอ ไอ ตั้งแต่ที่มาที่ไปวิธีการใช้วิธีการนำไปถ่ายทอดต่อนะคะ แล้วก็ถึงเวลาพักทานอาหารกลางวันค่ะ ลืมบอกไปนะคะ งานนี้เราได้สปอนเซอร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทั้งค่ากินค่าอยู่ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ค่าอบรมตลอดทั้งวัน ได้มีโอกาสมาเดินเล่นนะคะ ที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ด้วย วันธรรมดาของ เอ็น ยู เอส นะคะ ก็จะมีการทดสอบ prototype หุ่นยนต์ด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ โจทย์ในวันนี้หลังการอบรม เขาก็จะให้แต่ละคนนะคะ มาเป็นผู้สอนแทนในวันที่สองค่ะ โดยแบ่งเป็นกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มก็ต้องแสดงฝีมือในการนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ กลุ่มของย้วยได้นำเสนอในวันที่สามนะคะ ก็เลยเดินโชว์ Lava Walk แบบแคทริโอนาเกรย์ให้เพื่อนชาวฟิลิปปินส์ดูสวยๆ การ present ของเราจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
Ladies and gentlemen, Wow. this is my pleasure. Welcome you all to the finale presentation. Please give a very big round of applause to Group ten.
ดูเฮฮาปาจิงโกะกันมากเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วกลุ่มเราก็มีสาระเหมือนกันนะคะ สมาชิกของเราก็จะมีน้องมังนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการจากจังหวัดปัตตานี แล้วก็น้องฉันค่ะ เป็นอาจารย์ภาคอาชีวศึกษา จุดเชื่อมโยงของเราก็คือการที่มีโอกาสได้ train เด็กในวัย สิบหกถึงสิบแปด ปีค่ะ โจทย์ของพวกเราคือเรื่อง เอ ไอ กับการประกอบอาชีพค่ะ โดยเราจะ plan กันว่าเราจะ train เด็กร้อยคนในห้องประชุมสไตล์ไทยค่ะ ก็เลยออกมาเป็น mood and tone ประมาณนี้
If you happy and you know it, clap your hand. If you heard about A I, please clap your hand.
เนี่ยค่ะ บรรยากาศแบบไทยๆ ถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกก็ให้เด็กตบมือกันไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการเก็บเด็กแล้วก็เตรียมความเรียบร้อยค่ะ
Your hand. Well done.
ก่อนที่จะให้เด็กทำแบบทดสอบบุคลิกภาพแบบคร่าวๆ แล้วก็ลองพูดคุยกับ เอ ไอ ค่ะ
How can I compete with A I using my human skills?
Definitely. A I excels at tasks like data processing, but human skills like creativity, emotional intelligence,
หลังจากลองพูดคุย
complex problem solving, and interpersonal communication are areas where humans truly shine.
กับเอ ไอ เรียกน้ำย่อยให้เด็กแล้ว นะคะ ก็จะส่งต่อให้กับ อาจารย์น้องมังนะคะ ในการแนะนำแอปพลิเคชัน เอ ไอ สำหรับการประกอบอาชีพค่ะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทานข้าวค่ะ ทานข้าว โอ้หิวมากๆเลยนะคะ วันนี้ใช้พลังงานเยอะแต่ก็สนุกมากๆเลย วันนี้ เอ็น ยู เอส ฝนตกด้วยนะคะ ให้ให้ชมบรรยากาศนะ ว่าฝนตกที่สิงคโปร์เนี่ย เอ้ย มันก็เหงาเหมือนกัน จนถึงวันสุดท้ายของเราแล้วค่ะ เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม Headquarter นะคะ หรือสำนักงานใหญ่ของ Meta ค่ะ ใหญ่โตโออาอยู่ในโซน Marina One หลายๆโซนเราไม่สามารถถ่ายภาพได้นะคะ
Welcome to our completion ceremony for the A I for Good Educator Train the Trainer program.
Welcome to all of you. Thank you for taking the time to come here to, to our office. Um, we're just so happy to see all of you uh, and the efforts that you have, you have achieved uh, as part of this program. Uh, I think all of you represent some of the best educators I understand from across the region, and it's such a privilege for us to work closely with all of you.
First of all, I'm um, really grateful for the opportunities to be selected from
สิ่งที่ทำให้ย้วยรู้สึกเป็น เกียรติและตื่นเต้น มากๆเลยคือการได้เป็นหนึ่งในตัวแทน
uh, A I Singapore and also Meta.
นักการศึกษาไทยนะคะเพื่อพูดนำเสนอ แผนการฝึกอบรมของตนเองค่ะ
And please feel free to stay in touch and share all of us about your achievement. I'm always ready to give you applause, cheer you up, support you, and anything. Um, this is not just an innovative learning, but we get more uh, connection, relationship, and friendship from this event. Thank you, Meta and A I Singapore. Thank you.
จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงของการมอบใบประกาศนียบัตรนะคะ ของการเป็น Certified Educator ในโครงการ เอ ไอ for Good by เอ ไอ Singapore และ Meta ค่ะ ก็ถือเป็นประสบการณ์ดีๆที่ย้วยได้รับนะคะ ได้เพื่อนใหม่มากมายค่ะ และที่สำคัญก็คือฉันฉลาดเรื่อง เอ ไอ ขึ้นเยอะเลยล่ะเธอ ตอนนี้ฉันเป็น Certified Instructor แล้วนะ จากนี้ไปก็รับเทรน เอ ไอ for Good ทั่วราชอาณาจักรไปเลยค่ะ อิ่มใจไปแล้วก็มาอิ่มท้องนะคะ ทานข้าวที่ Facebook ถาดอาหารยังเป็น Facebook ล่ะค่ะคุณ แล้วก็อาหารที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ มีมากมายหลากหลายให้เราเลือก ที่สำคัญยิ่งกว่าอาหารนะคือวิวหลักล้านคุณนี่ และทุกงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลานะคะ การเดินทางก็ย่อมมีวันสิ้นสุดค่ะ
สิ้นสุดการเดินทางแล้วค่ะทุกคนสำหรับทริป เอ ไอ for Good นะคะ ในการที่ย้วยได้มาเยือนสิงคโปร์ในครั้งนี้ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินชางคีแอร์พอร์ตและเตรียมกลับบ้านแล้ว ก็ถือว่างานนี้เราได้ทั้งความสุขนะคะ ความมีสาระอ่าของเขาและความไร้สาระของเรา มันได้เปิดประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งสำหรับชีวิต ในมุมความเป็นนักการศึกษาของเราอะว่าเราจะทำยังไงดีให้เรื่อง เอ ไอ มันเป็นสิ่งที่ good สำหรับทุกๆคน ไม่ใช่สิ่งที่ bad ถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวก็ถือว่าก็ต้องขอขอบคุณแล้วกันนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ Singapore ขอบคุณ Meta นะคะ ขอบคุณมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ the Univer- the National University of Singapore for uh, the greatest support. I feel so gratitude for um, picking me as one of the uh, candidate in this event. ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้พบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงาน training อะไรก็ตามแต่ย้วยก็พร้อมที่จะแชร์เรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ให้คุณเข้าใจเรื่อง เอ ไอ มากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใช้ประโยชน์จากมัน เพราะมันจะไม่มาแทนเรา แต่มันจะช่วยให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย